เชี่ยกูมีปัญหากับหมอฮอหรือไงวะเนี่ย
หมอลำ
ฉันกำลังปลุก
บ้านฟาเตสดูให้
โอเคฉันด้วย
เหมือนพี่เปียบอะ
อะไรหรอ
เหมือน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อุ้ย
เหมือนจะสวย
เราด้วยหรือเปล่า ในตัวมันจะเด้งขึ้นได้ตัวไหมอ่ะ บาสเลยเขาหรือเปล่า
หมอไว้ขออนุญาต
อ้าวแล้วน้องก็ขึ้นไปบนนั้นไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อ้าว
แล้วหายไหม
แล้วแผนที่หายไหม
ไม่หายไม่รู้
ลองดูในกระเป๋า
ไม่หายไม่หาย คุณหมอใจร้าย
เจที่ไหนลูก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าป๊า ป๊าป๊าทำไมทำกับน้องแบบนี้ล่ะ ขอต่อยอีกทีนึง ต่อยอีกทีนึง
หนูก็ตกใจหมดเลยหนูว่าหมอมาปล้น
เออป๊าป๊า
ไม่ป๊าป๊ามาเป็นหมอ
นั่นน่ะดิแล้วทำไมป๊าป๊าเป็นหมออ่ะ
ป๊าป๊ามาทำงานที่จิตใจดีได้ด้วยเหรอ
ฮะ
กูเกือบแล้ว
มาเล่นเฉยๆป้ามาเล่นเฉย
ใช่หรือเปล่า
เป็นหมอป๊าป๊าไม่เป็นหนูแล้วเหรอ
ๆหมอ
เตรียม
ป๊าป๊าเกือบโดนแทงแล้วนั่นน่ะ
แทงเลย
จะทำพ่อหนู
ใจหมดเลยอ่ะ
เออทำอะไรกันเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เตรียมบู
หนูกำลังจะขึ้นเดซโซนนะ
ใช่เมื่อกี้เกือบขึ้นได้แล้วเชียวอีกแค่ติ่งเดียว
ป๊าป๊าก็เชือกหนูก่อนเลย
อ๋ออ๋อในโซนนั้นเหรออ๋อ
พี่เสียงดัง
เสียงดังได้เสียงได้เสียงดังได้
ได้เลย อยู่กับป้าน้องจะเสียงดัง
ได้เลยไม่แล้วเราจะขึ้นในโซนเหรอ
โอเคบ้านเอ
จะรอดเหรอ
ว่าข้างบนมันมีอะไรอ่ะ ข้างบนมันมีอะไรอ่ะ
มีวัยรุ่น วัยรุ่นบอกซุ่งอ่ะ
บอกซุ่งเหรอ
ใช่ เราเข้าไปดูดิ
ได้แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ
กล่องจูนกล่องจูน
ไปขึ้นกันอีกรอบไหม
มันต้องหาอะไรนะแบตเตอรี่สปริง เสร็จคอมพิวเตอร์แล้วก็ อะไรอีกไปอันหนึ่งอะลืมอะ
ไม่เอาชีวิตให้รอดก่อนหนูยังไม่กะหาอะไรหนูแค่อยากเห็นว่าข้างบนมันเป็นยังไงซื่อ
อ๋อมีซอมบี้มีซอมบี้
จริงเหรอน่ากลัวไหมกินหัวสมองเลยไหม
อ่ะไปแล้วอะ เจไปแล้ว
ไปบ้างหนูไปบ้าง
เราไปได้เหรอไม่ใช่คนเต็มเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันกำลังโหลดอยู่ ป้าตกใจหมดเลย
ตกใจอะไร
ตกใจหมดเลยนึกว่าหนูโดนปล้น หนูกำลังคิดเลยหนูมีอะไรให้ปล้น
เนี่ยไปในโซนเงี้ยต้อง30,000
ไม่รู้อ่ะ บอสให้ไปได้ ก็ไป
อะไรนะ
บอสเอามาให้บอกว่าให้ลองขึ้นไปเล่น
ใครนะบอส
ใช่พี่เยี่ยวไง
อ๋อเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วป้าจะไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวน้องโทรหานะ
โอเคโอเค
แต่ว่ามาให้เลี้ยงนะ
ไม่อะ
เลี้ยงน้องบ้าง
ไม่ไม่อะไปละ
เลี้ยงบ้างเถอะป้า
ไม่ไม่อะ ไม่อะไม่เอาอะ
ลองเลี้ยงบ้างเถอะ
ไม่เอาไม่เอา
เลี้ยงบ้างเถอะ
คือว่า
เอาบนนำหน่วย
แถวเลเบลดูให้ครับ
ไอเวนมาพี่ตกคอ
แต่ชนนะ
พี่บอลมาชบเลย
แกล้งลูกตัวเองแล้วสะใจ
โอ้โห
ผมช่วยเองหมอได้ก็เนี่ย
เป็นพ่อแบบไหน
เวนมันตกคอ
โอเคครับ
เวนตกคอ
เอาไปเลยอะลูก
หน่วยหนึ่งเคสครับ
โพสาลายดูให้ครับ
พี่ขึ้นไปดูให้
เป็นไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
เมื่อกี้ยืนอยู่บนหลังคารถดีๆแล้วเหมือนมีนกพิราบมันบินตกใส่หัวน้อง
อืม
อย่างนี้น้องต้องจ่ายค่าหมอไหม
จ่าย
จ่ายด้วยเหรอ
จ่าย
ป๊าจ่ายให้ละกัน
อ่ะได้ไป
ใช่ป๊าต้องจ่ายให้แล้วล่ะ
เอาไม่อยู่คนเดียวอะ
ตรงตลาดกลางเดี๋ยว
เขาให้น้องเฝ้ารถอ่ะ
เอาแล้วไม่ล็อกรถ
เขาไม่ได้เอากุญแจรถมาเขาบอก
ไปดูข่าว
เขาให้น้องเฝ้ารถอีกแล้วอ่ะ
ใต้
ก็ตอนแรกเขาก็ให้น้องโดนจับตัวคนเดียว
เอ้ยเห็นไอ้นี่หนีเราขึ้นเกมมาสองคน
ใช่
สองแล้ว
หนูขึ้นมาสองรอบแล้วอ่ะวันเนี้ย
คืออะไรอะทำไมไปโดนเกมกันนะ
รอบแรกก็เขาจับได้ตำรวจที่เขาผมสีส้มๆจับน้องได้
เออ
แล้วรอบที่สองปุ๊บน้องก็ลงไปซ่อมรถกัน แล้วคุณตำรวจเขาวิ่งมาชาร์จน้อง แล้วพี่ๆเขาก็ขับรถไปเลยอ่ะ น้องก็โดนจับคนเดียวรอบสอง นี่น้องไปขูดหวยในคุกมาด้วย แบบอยู่คนเดียวทั้งวันเลยน่ากลัวมากเลย
คืออะไร
เป็นขวัญใจสอนอแล้ว
ตำรวจชาร์จแล้วทำไมเขาทิ้งเราเลย
ก็พอเขาชาร์จเสร็จปุ๊บมันจะมีจังหวะฮึบเขาก็ฮึบขึ้นรถกันหมดเลยไง ก็ไม่เหลือใครแล้วอะน้องก็อยู่คนเดียว ก็เศร้าอยู่นะแต่ว่าก็ดีใจที่ทุกคนรอด แต่ว่ามันก็มีบินมีอะไรเยอะนะ น้องก็เลยไปโบยที่เที่ยวมาไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
บินไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันเยอะนะ นี่น้องเป็นขวัญใจสอนอมากเลยอะ
อะไรอะมี limit rate ไว้ครอบครองมี limit rate ไว้ครอบครองมีเอ็นทีแปลรูปมีอะไรเนี่ย
ยืนแดงด้วย
โดยไม่ได้เจตนาค่าปรับรวมค่าปรับรวมค่าปรับรวมอะไรวะเนี่ย
<laughs> เยอะไหม
ถามว่าไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาพาหนูไปทำอะไรหนูก็ไปด้วยหมดอ่ะ
เหมือนเดี๋ยวไปดูให้
แล้วป้าทำอะไรอ่ะ
คุยอีกเคสหนึ่งค่ะ
ป้าไม่มีเคสหรอ ป้าเป็นหมอจริงหมอปลอมเนี่ย
โคอีดูให้ครับ
ไม่ได้พี่เมย์จะหนูไปรับรอ
มีตู้มาเคสหนึ่งนะครับ
มีลิงเนื้อครับแล้วก็โคอีแล้วก็บ้านซิกซิกครับ
ป้าเป็นหมอจริงๆนะเปล่าเนี่ย
ลิงเนื้อเดี๋ยวดูให้ครับ
แล้วก็เส้นไปทางเลเวลล่างครับ
ป้าเดี๋ยวที่เราดูให้ครับ
เจนเป็นหมอจริงดิ
ใครมาดูยัง
แล้วตอนนี้เขามีคนอุ้มกันไหมอ่ะ
ไม่มี
อันซิกซิกมีคนไปไหม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดู
ทางไปเลเบล
น้องพี่ตะโก้
อยู่ไหนอะบ้าน
ว่าไง
เจไปไหนแล้วอ่ะ
ใกล้
เมื่อกี้วิ่งเข้าไปด้านในแล้วก็หายไปไหนไม่รู้
เอ้า
ไอ้นอนรีเลียนหรือเปล่า
เมาหลีกแล้วเหรอ
ไม่รู้เห็นเมื่อกี้โดนบอสชนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ตอนนี้ขาดแค่บ้านซิกซิกครับ
นั่งไงเจมาแล้ว
มาแล้ว
เจ เจพ่อมา
ใช่ไหมเจ
ดูหน่อย
เจพ่อมา
เป็นมารถอะไรอ๋อรถนอกเหรอ
เจ ป๊า
เป็นไงขึ้น dead zone เป็นไง
เขาชุบกันมาแล้ว
เราสองคน
โอ้หนูว่าตีเป็นร้อย
จริง
เฮ้ยหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหนูถึงตึงขนาดนั้นแต่หนูตีเป็นร้อยเลยไม่มีใครสู้หนูได้เลยป๊า
ใช่เหรอ
ใช่
มีไม้เหรอ
ไม่มีหนูใช้หมัดนี่แหละเขาสู้หนูไม่ได้หนูตึง
ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่โดนคนแรกก็สู้เลยเหรอ
ไม่อันเนี้ยในเวลาอันสั้นอ่ะเจฆ่าคนไป100 กว่าคนซอมบี้พันกว่าตัว
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคอหนูห้อยหลวงพ่อบ๊อบอยู่
เบนจามินจะไปอ่ะ
หลวงพ่อบ๊อบ
ใช่
ไม่ผิดอ่ะ
ไหนพี่
หนูเลยมีพลังมากมาย
เอ็นถามว่ามีคนไปบ้านซิกซิกหรือเปล่าแล้วเขาก็บอกว่ามาแล้วครับ
บ้านเลเวล
มันคือพลังพิเศษของหนูเป็นพลังใจหนูก็เลยสู้มันได้
เมื่อกี้น้องโดนนกพิราบชนหัว
แล้วทำไมตอนที่แทงหน้าบ้านไอ้แทงโรงพยาบาลทำไม ไอ้นี่อ่ะไม่ใช่ไม่ได้ใส่หลวงพ่อบ๊อบอ่ะ
อ๋อตอนนั้นหนูกำลังจ้าอยู่ไงหนูยังไม่ได้ท่องมนต์พอเข้าไปแล้วหนูท่องมนต์แล้วพอหนูเพียงปุ๊บเนี่ยคือแบบว่าตัวหนูมีแสงออกมาเลยอะป๊า
อ๋อ
ลอยฟ้าดูให้
อ๋อ
ป๊า
ครับ
เหมือนสักกันอะ
ใช่
สักเก้าแถวอะคือแทงไม่เข้าต่อยไม่เข้า
หนูต้องท่องมนต์ก่อน
อันที่ลงมานี่เพราะแบบสมยอมนะเนี่ย
แป๊บนึงนะ ซิกซิกเคสหายไปครับน่าจะเป็นห่อเปไปแล้วลองเช็คดูครับแล้วก็มีเคสฟาร์มเสาร์อาทิตย์ฮะ
หนูไม่ชินเลยอะป๊าป๊ามาทำงานเป็นคนดีอะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นป๊าป๊าเป็นหมอ
ไม่ชอบแบบป้าคนดีอ่ะ
หนูชอบป๊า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 จะเป็นแบบไหนหนูก็ชอบทางนั้นแหละ
อาดูไม่แบดเลย หนูชอบแบบแบดแบดอะ
แต่หนูชอบหน้ากากหนูของป๊าป๊า
ใช่ป้าถอดหน้ากากแล้วพี่จำหน้าไม่ได้อะ
มันเป็นเครื่องแบบนี่ไงมันเครื่องแบบไงทำไม
ป๊าป๊ารู้ไหมว่าหน้ากากป๊า
ปกติไม่เคยเห็นหน้านี่เหรอ
แล้วหนูจำได้มันไม่ค่อยมีคนใช้ผิวเหมือนป๊าแล้วก็ตา
จำหน้าป้าไม่ได้
อ๋อ
ดูดุ
ผิวน้ำผึ้ง
ใช่อุ้ยแป๊บนึงผู้ชายโทร
พี่ดูดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮะ
ผู้ชายโทรมา
ก็งี้แหละป้า
ฮัลโหล อยู่โรงพยาบาลค่ะ
ว่าสั้นน่ะ
หนูไม่มีแล้วผู้ชายอ่ะป้าไว้ใจได้เลย
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ พี่ดังโก้ไปรับหน่อย
เหรอ
หนูไม่มี
อ่ะบอสเหรอ
ใช่
ผู้ทรงผู้ชายอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
โกหกพี่โกหก
ไม่มี
มีเยอะเลยหนูบอกแล้วว่าถ้าจะจีบพวกหนูให้ตังค์ป๊าป๊าหนูพูดทุกครั้งเลยแล้วส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าป๊าชื่ออะไรหนูก็บอกว่าชื่อบ๊อบบ๊อบไหนหนูก็บอกว่าป๊าป๊าบ๊อบที่นามสกุลจันทร์อังคารแล้วผู้ชายเขาก็บอกโอ้ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่า แล้วเขาก็ไปหมดเลยเมื่อวานหนูก็ไปหาพวกพี่ๆเสาร์อาทิตย์มา
โห
หมอฟินฝาก
สอนมาเยอะ
เขาชอบพวกหนู
ฝากค่ายทหารด้วย
เลย
ใช่
ป้าเขาสอนให้พูดว่าอะไรนะอะไรสักอย่าง
เขาบอกว่าอะไรนะ อะไรอะ
อ่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยป้า
ใช่เขาสอนให้หนูพูดด้วย
เขาบอกว่ามันมีเสน่ห์
อย่าหาพูดดิอย่าไปเชื่อตามใครที่คำพูดเนี่ยเราไปเชื่อตามใครมั่วซั่วอีกแล้วเฮ้
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ชื่อโมโซพี่ๆเขาน่ารักนะ
มันมีเสน่ห์นะ
ใช่เหรอ
ใช่
กามอย่าไปยุ่ง
เขาบอก
ผู้หญิงเขาก็พูดเหมือนกัน
ใช่ใช่
พูดว่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อะไรแล้ว
อย่างเงี้ย
ไม่ไหวละ
ขอโทษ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 
อุ้ยขอโทษป๊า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 ไปยืนคุยไกลๆได้ไหม
ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้ฟ้าเขือกรีดเลยอ่ะฟ้าน้องตก น้องตกใจอ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะใครสอนพูด
ไม่รู้อ่ะ
แล้วว่ามันน่ารักเห็นฟ้าสาวกรีด น้องยังกรีดเลยอ่ะ
เหรอเหรอ
ใช
เอ่อน้องกรีดด้วยความประทับใจเมื่อกี้
ประทับใจจริงเหรอ
ใช่
เออ
หนูประทับใจป๊าป๊าต้องไปพูดกับคนอื่นจะเยอะนะมีแต่คนชอบแน่นอนเลย
เดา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 
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อย่างนี้
แล้วเราจะไปทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อะไร
อุ้ยปิกาจู
<laughs>
ไหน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 โอ้ปิกาจู
นั่นน่ะ น่ารักอ่ะ ป้าขำอะไรอ่ะ
ปาโยอะไรอ่ะ
มาป๊าป๊าโย
ไปหาไอ้ตรงนี้ว่า ปิกาจูอะไหนไหนไหน
<laughs>
ทำไมอ่ะ หนูมองหาอะไรวะ
ไม่อยากได้บ้างอ่ะปิกาจูอ่ะ
มอง มองหา
<laughs>
อะไรอ่ะป้าเป็นอะไรอ่ะอยู่ดีๆป้าก็โยอ่ะป้าโยทำไม
ลั่น
มันไม่ my day ป้าเหรอ
ลั่น ฮะ
มันเป็น my day เหรอ
อะไรคือเป็นไม่ดีแปลว่าอะไรอ่ะ
มัน my day ก็คือเหมือนกับว่าเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วพอเจออันนี้ก็ทำให้โลกป๊าสดใสไง เหมือนของหนูไงป๊าป๊ารู้ไหมว่าสิ่งที่หนู
อืม
made my day ป๊าป๊าที่สุดคืออะไร
อะไรอ่ะ
ตอนที่ป๊าป๊าใส่หมวกกันน็อกแล้วป๊าเปิดหน้ากากมาเราเห็นเป็นหนูอ่ะน่ารักอ่ะ
ใช่ใช่อันนั้น made my day ถูกว่า
จากที่หนูเครียดๆนี่หนูแบบหายเลยอ่ะ
ใช่
ไม่มีไม่มีอ่ะ
ป๊าป๊าน่ารัก แต่ป๊าป๊าอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยหนูต้องเวลาหนูเจอป๊าป๊าหนูจะดีใจมากไม่ได้แล้วนะ
นั่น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 
เนี่ยเมื่อกี้หนูเผลอออกไปหนึ่งเม็ด
อ๋อ <laughs> ถึงแม็กเหรอ
ใช่ นั่นแหละที่เดิมเลยตรงนี้
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าพวกหนูให้เขามาดูแล้วมันปกติทุกอย่างเลย
พื้นที่อาถรรพ์ ครับไม่มีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้ว
มันน่าจะผิดที่พวกหนู
หน้าตาดีเกินไปอ่ะอยากขี้เหร่อะ
อืม เฮ้ยอยากขี้เหร่ว่ะ
เหรอ แค่นี้ขี้เหร่ไม่พอเหรอ
ป๋า
คิดถึงป๊า
อ๋ออยากเล่นอยากเล่น
ได้ป๋ามาเต็มเต็มเลย
ใช่หนูก็ได้ตังค์จากป๊าป๊าแหละ
อยากเล่นอยากเล่น ป้าอยากเล่นป้าใส่เล่นป้าใส่เล่น
เราเซลฟี่กันลงทวิตดีกว่านะ
มา
มาเซลฟี่กันดีกว่า
ทำท่าด้วยป๊าป๊าทำมือเป็นรูปหัวใจ
เออเออ
ท่าแปด
นี่ท่านี้
มา
เฮ้ยน่ารัก
วิ วิวิเจเจมาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของพีก็ได้ตรงริมจักรแลซอกจักรแลพี่ โอเคโอเคมานะ เอามาหันหน้ามายิ้มนะ
ชีส
ชีสื่อ ป้าหายไปไหนอะ
ป๊าหันโทรศัพท์เร็ว ถ่ายยัง ถ่ายหรือยัง
ไปแล้วลงแล้วนี่
น่ารัก
เราไม่มีโทรศัพท์ว่ะ
นานๆเราจะได้เจอพ่อสักที
ฮะ
ใช่ป๊าป๊าชอบหายไปไม่มาเลี้ยงพวกหนู
ไม่
แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเดือนหน้าป๊าป๊าเตรียมรอรับศพลูกได้เลย
โอ้
ไปอ่ะ
ขึ้นแก๊งอะ
อ๋อ
อ๋อ
โดนแน่โดนกระทืบงอมแน่
ป้าเคยเห็นบ้านแก๊งพวกหนูเปล่า
ฮ่า
เคยอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ที่ไหนอะ
มันอยู่ตรงซอกโขดหินนะป๊าป๊า
มันอยู่ในโขดหิน
มันเป็นภูเขาแล้วมันก็มีซอกอะบ้าน
คนนี้นะ
มันเป็นรูอ่ะ
แก๊งอยู่ตรงนั้นแหละ
รูที่มันหน้าตาแปลกๆอ่ะ
อ๋อ
อืมหน้าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
อืม ใช่ป้าลองไปหารูในภูเขาดูบอสบอกว่าเอาตรงนั้นเป็นบ้าน
ไม่หาถ้ำเลยล่ะ
ใช่อันนั้นมันเป็นถ้ำ
ใช่นะมันเป็นถ้ำเลยนั่นแหละบ้านพวกหนู
ผมไม่ใช่ homeless แล้ว
มันใหญ่มันกว้างปะ
มันไม่ค่อยกว้างอ่ะ
แคบๆอบอุ่น
เหมือนรูอะไรสักอย่าง
อืมรูแปลก
ไม่เป็นที่ขุดเหมืองอะที่มันเป็นในเนี่ยขุดเหมืองอะมันจะเป็นรูข้างใน
มันมีผี
ไม่ม
ๆใช่มี
ี
มีผี
ป๊าป๊ามันมีผีจริง
ไม่เชื่อเลยลองไปดูดิไป
ป้าไม่เคย มันมีผี
ๆไม่เขาทำพิธีไปแล้ว
ใช่พวกนั้นพวกหนูไปล่าผีมาอยู่
ใช่มันมีเสียงกรี๊ดด้วยนะแล้วมันก็มีผีแบบแวบมาด้วย
ใช่ ใช
อืม่
มีผีเป็นตัวตัวเลยหนูเห็นกับตา
ใช่ ใช่
ใช่เหรอ
จริง
ใช่
ขี้โม้
ไม่โม้หนูพูดจริงๆมีผีด้วยหนูเคยเจอ
จริง มันมีผีพวกหนูก็เข้าไปมาบอสเยี่ยวยังกรี๊ดแตกเลย
ใช่แก๊งหนูอะป๊าป๊ากรี๊ดแตกทุกคนเลย
ใช่
ใช่เหรอกลัวผี
น่ากลัวมาก
ปกติโดนกระทืบไม่กลัวนะปกติ
กันเหรอ
ใช่
โดนกระทืบไม่เคยกลัวเลยแต่พอแบบเจอผีปุ๊บนี่คือแบบเหมือนยืนอยู่แค่ข้างหน้าอืมไม่รู้กลัวอะไรกันขนาดนั้น
ร้องไห้เลย คุณหนูตะโก้ก็กรี๊ดเลย
หนูแข็งแกร่งกว่าอีก
ไม่ถึงแก๊งเราอะนะ
ใช่ ใช่
ใช่ แกว่าหนูว่ากรี๊ดแตกเลยอะ
อ๋อ
น้องไม่กลัวด้วยวันนั้นน้องเดินเข้าไปเลย
ใช่เวลาหนูชวนกันไปร้านเกมแล้วไปเจอเกมผีนี่คือร้องไห้อะกรี๊ดแตกด้วย
ใช่
ทำไมมันกระทบกูวะ
ใช่
เอาเป็นว่าหนูจะเล่าแค่ว่าปกติป๊าป๊าเห็นหนูไปหาป๊าป๊าหนูร้องไห้เสียงดังขนาดไหนพวกเขาคูณ10อะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่หนูหูดับอะ
ใช่
กลัวอะไรกันก็ไม่รู้
จริงป้า
ใช่ไหมกลัวอะไรกันก็ไม่รู้
ใช่
แต่ปกติน้องก็กลัวนะ
แต่หนูว่าหนูได้ข่าวมานะป๊าป๊า
ว่าไง
มีคนเคยบอกหนูว่าป๊าป๊าเนี่ย ตัวกลัวเลยอะ
อย่าไปเชื่อคนอื่นเยอะอย่าไปเชื่อคนอื่นเยอะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มันเป็นคำหลอกลวงลูก
ป้าลอง
อ๋อป๊าป๊าไม่กลัวใช่ไหม
ใช่
ป้าลองไหม
แต่ปาแค่ไม่เล่น
ลองกับหนูไหม
ไม่เอาอะ
สนุกนะ
สนุกไหมป๊าป๊า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ล่าผีอะ
ไม่เอา
ป๊าป๊ารู้เปล่าว่าเวลาเราดูหนังผีหรือว่าเราไปเล่นอะไรเกี่ยวกับผีๆจะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้มากขึ้นนะ
ไม่อะ
อะดรีนาลีน
ใช่
อะดรีนาลีนมันไหล
สารแห่งความสุขมันจะคั้นหลั่งออกมา
ปาไม่ดูหนังผี
หนูก็ไม่ดูป้า
ใช่ไหม
จริง
แล้วดูหนังอะไรอ่ะ
ต่างอะไร
ไม่รู้
ปาดูแบบโพนี่อะ มิสเตอร์โพนี่อะไรเงี้ย
ใช่เปล่า
ใช่
ป๊าป๊าดู Powerpuff Girl หรือเปล่า
เออก็ดูไปบางครั้ง
ป้าไปพาวพับเกิลกับพวกหนูไหม
ใช่ป๊าป๊าสีเขียวไง
ป้าก็ดูเป็นบางครั้ง
แป๊บนึงนะผู้ชายโทรมา
ผู้ชายโทรมาอีกแล้วอะดูดิ
เห็นป้า
เข้า
คนไปเป้า
จริง
ค่ะ
งงเลยนะ
จะดูเสียงดิ
ทำไมพี่ไม่มีบ้างเออไม่เหมือนอะ
อืม
ของปลอม
กุญแจอ๋อสองดอกแล้วเหรอ
ป้าพูดมีคอนโดแล้ว
เฮ้ย
โอเคค่ะโอเครอแป๊บนึงไปเทรดก่อนได้ไหม
น้องเจ้าอยู่กับป้าก่อน
ขอคุยกับพ่อแป๊บนึง
ไม่ได้เจอพ่อนาน
ไม่เราไปทำอะไรเรียบร้อยก่อนก็ได้ไปเอากุญแจก่อนได้ไป
ไง
ป๊าป๊าหนูมีบ้านอยู่แล้ว
ป้าหนูมีบ้านแล้ว
อ๋อ
ว้าวหนูมีบ้านแล้วผู้ชายซื้อบ้านให้พวกหนูด้วย
นะ ว้าว
ว้าว
ว้าวลูกป๊าป๊าเนี่ยโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรสวยเลยเอาอยากคิดเลยจัง
ว้า ว ไปเอากุญแจกันไป
โอเคค่ะป๊าป๊าคิดถึงน้องกล้วยอ่ะ
กูหาป้ามันเข้าไปหามันอยู่
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ฮะ มันก็กินอาหารเม็ดปกติดี
เอ้า
สภาพ
น้องไม่ใช่กระต่ายนะป้า
อ๋อทันที อ๋อนี่ก็หมา
โอ๊ย